โครงการซ่อมแซมผิวจราจรแอสฟัลติกคอนกรีต ถนนขุนทองหลาง ในวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายชนวิทย์ตู้บันเทิง นายกเทศมนตรีเมืองนาสาร มอบหมายให้นายพรชัยลิขิตวิทยาไกร ประธานสภาเทศบาล พร้อมด้วยนายวรพจน์อิงคะวัชรกุล รองประธานสภาเทศบาล นายประสานสมแก้ว และนายเกษมรักชาติ สมาชิกสภาเทศบาล ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงาน โครงการซ่อมแซมผิวจราจรแอสฟัลติกคอนกรีต ถนนขุนทองหลาง เพื่อให้การก่อสร้างถนนเป็นไปตามแบบแปลนที่ทางเทศบาลกำหนด แล้วร่วมพูดคุยสร้างความเข้าใจให้แก่ประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณแนวเขตการก่อสร้างดังกล่าว ลงพื้นที่มอบรถเข็นวีลแชร์ให้กับผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง ในวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที นายอรัญยังกิเร รองนายกเทศมนตรีเมืองนาสาร พร้อมด้วยนางอุราพรโพโพน รองนายกเทศมนตรี นายสันติรักชาติ ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี นางสาวรัตนาพรบันเทิงจิต ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี นางทิติพรทองคลอด สมาชิกสภาเทศบาล นายนิยมนวลเศรษฐ์ สมาชิกสภาเทศบาล นายประสานสมแก้ว สมาชิกสภาเทศบาล นายชวลิตเวียงวีระ สมาชิกสภาเทศบาล และเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคม ลงพื้นที่มอบรถเข็นวีลแชร์ ให้กับผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง ในชุมชนคลองหา จำนวนหนึ่งราย เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวัน และส่งเสริมให้คนพิการได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เทศบาลเมืองนาสาร ร่วมกับมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธและสำนักงานกองทุนสนับสนุนการเสริมสร้างสุขภาพ จัดกิจกรรมเกมเพื่อพัฒนาทักษะสมองส่วนหน้า ในวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางอุราพรโพโพน รองนายกเทศมนตรีเมืองนาสาร เป็นประธานกล่าวเปิดกิจกรรม เกมเพื่อพัฒนาทักษะสมองส่วนหน้า นอกจากนั้นยังเยี่ยมชมกิจกรรมเกมเพื่อพัฒนาทักษะความจำ การควบคุมความรู้สึก และการกระทำของผู้สูงอายุเทศบาลเมืองนาสารและชมรมผู้สูงอายุโรงพยาบาลบ้านนาสาร ซึ่งจัดกิจกรรมเป็นประจำทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละสองวัน ระหว่างเดือนกันยายน ถึงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งดำเนินการกิจกรรมทั้งหมด สิบ ครั้ง และเสร็จสิ้นกิจกรรมในวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห หกสิบหก โดยมีนางสาวจารุวรรณสมศิริ รองปลัดเทศบาล นายสายันโต๊ะซิน รักษาราชการแทน ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม ดรสุภัทรา ภูสิทธิรัตนาวลี ดรสุดารัตน์สุดสมบูรณ์ จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ และเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคม เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ มอบทุนอุปการะของกองทุนพัฒนาเด็กชนบท ในวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบ นาฬิกา นายชนวิทย์ตู้บันเทิง นายกเทศมนตรีเมืองนาสาร พร้อมด้วยคณะบริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ร่วมพิธีและมอบทุนของกองทุนพัฒนาเด็กชนบท ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จำนวน หนึ่งร้อยห้า ทุน โดยมีดรกัมปนาทกลิ่นสวคน นายอำเภอบ้านนาสาร เป็นประธานในพิธี และร่วมมอบทุน มีพัฒนาการอำเภอบ้านนาสาร หัวหน้าส่วนราชการ คณะผู้ปกครอง เข้าร่วม ณ ห้องประชุมเทศบาลเมืองนาสารชั้น สาม